สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับสุนัขที่มีอายุประมาณ สิบแปด ปี สุนัขพันธุ์นี้เป็นสุนัขพันธุ์ปอมเมอเรเนียน ซึ่งตัวนี้เรามีโอกาสได้ดูแลนอกจากเรื่องของสุขภาพ เรื่องของการอาการเจ็บป่วย ฉีดวัคซีน หรือว่าแม้กระทั่งพวกโรคผิวหนัง อ่า ตัวนี้ก็จะมาที่นี่ตลอด มิฉะนั้นเราจะรู้เกี่ยวกับความคืบหน้าสุขภาพของสุนัขตัวนี้ ซึ่งสุนัขตัวนี้ก็จะชอบมาอาบน้ำกับเราแล้วก็อาบน้ำตัดขน ซึ่งขนก็จะขึ้นแบบไม่พัฒนาแล้ว เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเรื่องของโรคผิวหนังด้วย แล้วก็เซลล์ด้วย แล้วก็เหมือนกับ ขนแบบอาจจะมีพวก อักเสบซ้ำๆรูขุมขนอาจจะแบบตันบ้าง ทำให้ขนไม่ขึ้น แล้ววันนี้ก็หลังจากอาบน้ำเสร็จก็จะมา ในเรื่องของการตรวจรักษา ก็จะให้คุณหมอดูแลสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของการทำวัคซีนประจำปีคำถามก็คือว่าบางคนอาจจะอยากรู้ว่าสุนัขอายุเยอะๆแล้วอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยสามารถที่จะรับวัคซีนได้ไหม สุนัขจะรับภูมิคุ้มกันจาก วัคซีนได้หรือเปล่า คุณหมอปาล์มให้ความรู้เรื่องของวัคซีนกับสุนัขแก่หน่อยแล้วกันนะคะ
ค่ะก็ถ้าในสุนัขแก่ค่ะก็ ยังแนะนำให้ทำวัคซีนอยู่เรื่อยๆนะคะเป็นระยะที่คุณหมอแนะนำในทุกๆปีค่ะก็จะเหมือนกับคนเลยค่ะที่ไม่ว่าจะอายุแค่ไหนก็ควรที่จะต้องได้รับการกระตุ้นภูมิคุ้มกันเป็นประจำนะคะเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงต่อโรคไวรัสต่างๆค่ะเพราะว่าในสุนัขก็จะมีโรคติดเชื้อที่ยังคงสามารถติดได้อยู่ในธรรมชาติก็เช่นพวกลำไส้อักเสบโรคพาโวไวรัสนะคะ รวมทั้งบางตัวก็ยังมีโอกาส ติดเชื้อพวกกลุ่มพิษสุนัขบ้าได้เช่นกันหากมีเชื้อจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีเชื้อมากัดนะคะก็สามารถติดต่อโรคเหล่านี้ได้หากขาดวัคซีนไปนานๆภูมิคุ้มกันก็จะไม่มีค่ะก็จะแสดงอาการของโรคพวกไวรัสที่มันรุนแรงได้เช่นกันนะคะวันนี้เราก็ทำวัคซีนรวมหกโรคประจำปีนะคะทั้งได้แก่โรคตับอักเสบลำไส้อักเสบหลอดลมอักเสบฉี่หนูนะคะพวกไข้หัดสุนัขนะคะและสุดท้ายก็จะเป็นพิษสุนัขบ้าโดยพิษสุนัขบ้าจะแยกเป็นเข็มเดียวนะคะส่วนโรคอื่นๆมันจะเป็นวัคซีนรวมห้าโรครวมเข็มกันอยู่แล้วนะคะ ก็หากมาบางที่ก็จะมีการทำรวมไว้หกโรคในเข็มเดียวเช่นกันขึ้นกับยี่ห้อของแต่ละบริษัทที่จะทำให้นะคะ คนนี้ก็จะมีการรักษาผิวหนังด้วยการฉีดยาฆ่าเชื้อนะคะเข้าใต้ผิวหนังเพื่ออรักษาโรคผิวหนังอักเสบติดเชื้อที่เป็นวงๆตามตัวนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการรักษาโรคผิวหนังติดเชื้อจากอาการภูมิแพ้ด้วยการทำแผลแล้วก็ใส่ยาฆ่าเชื้อนะคะทั่วๆตัวเลย อันนี้เราก็จะเห็นว่าเวลามันมีคราบหนอง อักเสบตามผิวหนังแบบนี้ค่ะ เวลาเราจะใส่ยาเราก็จะต้องเปิดหลังคาใต้ผิวหนังนั้นออกมาก่อนค่ะ ไม่งั้น ยาที่ใส่ไปก็จะไม่โดนผิวหนัง แล้วก็จะไม่ออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อต่อเชื้อโรคที่อยู่ที่ผิวหนังอักเสบนะคะ
สำหรับสุนัขตัวนี้ก็จะ ค่อนข้างที่จะแบบเป็นผิวหนังอยู่เป็นประจำอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งก็คือภูมิร่างกายเขาตกเนื่องจากความชราแล้วก็จะดูว่าสุนัขตัวนี้ก็ทั้งๆที่กินข้าวดีเพราะว่าเวลาที่มาแต่ละครั้งในการมาให้เราอาบน้ำตัดขน หรือว่ามาตรวจรักษาเจ้าของก็จะเอาอาหารให้ทานด้วยซึ่งอาหารเขาจะก็จะกินแบบดีมากแต่ว่า อาพอกินเยอะๆแต่ว่าไม่อ้วนนี่ ปัจจัยตัวนี้เป็นปกติสำหรับสุนัขที่อายุเยอะไหมคะ
ก็เป็นได้ค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าพวกมวลกล้ามเนื้อต่างๆมันน้อยลงนะคะ ในสุนัขชรารวมทั้งบางทีอาจจะหูตาฝ้าฟาง การรับกลิ่นน้อยลง การทำให้การอยากอาหารเนี่ยมันก็น้อยลงตามลำดับ อีกทั้งพวกช่องปากและฟันก็คือ มีหินปูน มีฟันโยกนะคะ สูญเสียฟันไปบางส่วน อาจจะเจ็บฟันเจ็บเหงือกได้เวลาเคี้ยวอาหาร ทำให้การอยากอาหารก็น้อยลงไปตามลำดับค่ะ แต่ว่าการดูว่าสุนัขตัวนั้นอ้วนหรือผอมนั้นก็ดูตาม body condition score นะคะ เราจะวัดจากภาวะการคลำที่หลังนะคะ โดยที่ถ้าเกิดว่าเราลูบไปตรงกลางหลัง แล้วเจอว่ามีกระดูกแหลมๆขึ้นตามแนวกระดูกสันหลังเนี่ย ก็จะแปลว่าสุนัขตัวนั้นผอมจนเกินไปค่ะ แต่ถ้าว่าเราลูบหลังไปแล้วก็ไม่เจอกระดูกนะคะ ก็อาจจะแปลว่าหุ่นสุนัขของเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ แต่ถ้าเกิดว่าข้างตัวเนี่ยอ้วนไม่มีเว้าเอวเลย ก็อาจจะแปลว่าอ้วนจนเกินไปได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นการสาธิตการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อเช็ดล้างแผลนะคะ ก่อนที่จะใส่ยา เจ้าของทุกท่านเวลาเจอว่าสุนัขเรามีแผลก็สามารถใช้วิธีนี้ แล้วก็ใช้พวกน้ำยาล้างแผลน้ำเกลือที่ใช้ล้างแผลคนเนี่ย มาล้างแผลสุนัขหรือแมวของเราก่อนได้นะคะ ในกรณีที่ยังไม่สะดวกพามาพบสัตวแพทย์ค่ะ ก็สามารถใช้พวกน้ำยาล้างแผลน้ำเกลือเนี่ยค่ะ เช็ดล้างแผลหลายๆรอบนะคะ เพื่อให้แผลสดแล้วก็สะอาด แผลที่จะสะอาดก็จะสมานตัวได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ
ก็สำหรับสุนัขที่มีอายุเยอะประมาณนี้เขามองไม่เห็นเพราะว่าดวงตาเขาก็จะเสื่อมไปมีตาฝ่อลีบจะทำให้เหมือนกับเบ้าตาเขาลึกลงไปตัวนี้ก็คือเป็นไปโดยตาม ธรรมชาติของเขาก็คือสิ่งที่ต้องระวังสำหรับสุนัขอายุมากๆก็คือเขาก็เหมือนคนแก่ ไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ สิ่งที่ควรเฝ้าระวังสำหรับสุนัขที่อายุเยอะมากๆ มีเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็อาจะเป็นเรื่องของการ โดนอุบัติเหตุนะคะ อาจจะแบบระวังหลุดออกไปนอกบ้านนะคะ อาจจะมองไม่เห็นรถลานะคะ หรือว่ารวมทั้งอาจจะไปเจอสุนัขเจ้าถิ่นตัวอื่นๆที่แข็งแรงกัดได้ค่ะ และรวมทั้งระวังการวางไว้ที่สูงนะคะ เพราะว่าเวลามองไม่เห็นการก้าวเดินก็อาจจะตกลงไปจากที่สูงได้รับการบาดเจ็บขาหักหัวกระแทกพื้นแล้วก็ก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตเขาได้เช่นกันค่ะ
สำหรับตัวนี้ก็คือวันนี้สิ่งที่เราทำและปัญหาที่เราพบก็คือหนึ่งของเรื่องของแผลตามผิวหนังก็เป็นได้เพราะว่า ภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงสำหรับแมวอาหมา หรือแมวที่อายุเยอะๆตัวนี้ก็คือสามารถเกิดขึ้นได้แล้วเกิดขึ้นแล้วสามารถเกิดขึ้นได้อีกแล้วก็คือเป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าภาวะอ่อนแอสำหรับเรื่องของสุนัขแก่
อืม
ก็เรื่องของผิวหนังก็คือถ้าเป็นแล้วก็คือรักษาแผลก็คืออาบน้ำ อ่าแล้วก็ใส่ยา แล้วก็สำหรับเรื่องการฉีดวัคซีนคุณหมอก็ฉีดให้ทั้งครบประจำปีก็สามารถทำได้เนื่องจากตัวนี้ก็คือหลักเกณฑ์ของการที่จะฉีดวัคซีนก็คือดูเรื่องของอ่าว่าเขามีความเจ็บป่วยไหมเจ็บป่วยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของมีไข้เป็นไข้หรือเปล่าหรือว่าเป็นอย่างอื่นหรือเปล่า ที่มันไม่สามารถที่จะแข็งแรงพอที่จะได้ต่อต้านกับวัคซีนที่ฉีดเข้าไปได้แต่ตัวนี้คือจากการตรวจก็สามารถทำได้แล้วก็ฉีดไปแล้วครบแล้วก็เรื่องของเกี่ยวกับ การทำแผลตัวนี้ก็สามารถที่จะ รักษาแผลดูแลแผลได้ที่บ้านด้วยตัวเองเพราะว่าคุณหมอก็คือให้ยาฆ่าเชื้อทางผิวหนังไปแล้วเนื่องจากสุนัขอายุมากๆเนี่ยบางทีการป้อนยาก็อาจจะไม่สะดวก
ค่ะ
เพราะว่าเวลาที่เราไปจับฟันก็ทุกอย่างเหมือนกับอ่ามันถดถอยหมดก็คือเรื่องของระบบฟันเรื่องของการเคี้ยวการกลืนเขาอาจจะมีภาวะของ
อืม อืม
อ่าโรคเหงือกอักเสบ
อืม
ฟันร่วงเวลาเราไปบีบป้อนหรือว่าอ้าปากป้อนยามันก็จะทำให้เขาเจ็บปากเจ็บเหงือกแล้วก็รวมถึงระบบการหายใจ
ค่ะ อืม
ในสุนัขแก่เนี่ยบางทีเขาอาจจะช้าเวลาที่ไปบังคับป้อนยาอาจจะอาจจะไม่สะดวกซึ่งตัวนี้ก็เป็นสุนัขที่มีนิสัยไม่ชอบกินยาป้อนยายาก
อืม ค่ะ
เราก็สามารถที่จะให้ยาตัวนี้ไปได้ซึ่งยาตัวนี้ก็คือเป็นยารักษาผิวหนัง
ใช่ค่ะเป็นยาฆ่าเชื้อหรือเรียกว่ายาปฏิชีวนะนะคะชนิดฉีดครั้งเดียวแล้วอยู่ในร่างกายได้สองอาทิตย์ใช้สำหรับสุนัขที่ป้อนยายากเจ้าของไม่มีเวลานะคะก็เหมาะกับพวกโรคผิวหนังหลังผ่าตัดต่างๆนะคะพวกทางเดินหายใจกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ค่ะก็ค่อนข้างครอบคลุมครบถ้วนสำหรับสุนัขคนไหนที่ป้อนยายากหรือว่าน้องแมวคนไหนที่ป้อนยาลำบากก็สามารถมาปรึกษาหมอแล้วก็ใช้ยาปฏิชีวนะชนิดนี้ฉีดได้เช่นกันค่ะ
สำหรับตัวนี้ก็สิ่งที่เป็นปัญหาหลักๆก็คือเรื่องของผิวหนังติดเชื้อเป็นแล้วเป็นอีก ตัวนี้ก็คงจะแบบนอกจากเรื่องของการให้ยามาหาหมอก็คือต้องดูแลจัดการเรื่องของสุขลักษณะที่เขาอยู่ ก็ควรที่จะเป็นพื้นที่ที่สะอาดแห้ง แล้วก็อากาศถ่ายเทได้สะดวกปลอดโปร่ง มันก็จะช่วยเรื่องแผลเขาไม่ให้ติดติดเชื้อเพิ่ม แล้วก็ทำให้แผลที่เป็นอยู่แล้วนี่พอได้รับยาก็คือเหมือนกับมันก็คือค่อยๆแห้งแล้วค่อยๆล่อนไปสภาพผิวหนังก็ค่อยๆกลับมา แต่ว่าขอบอกไว้นิดนึงว่าในสุนัขที่อายุเยอะผิวหนังเขาก็จะบาง แล้วก็บอบบางเป็นอะไรที่แบบเจ็บป่วยง่าย สิ่งที่เราทำได้ก็คือการจัดการเข้าใจเมื่อเกิดปัญหาก็รักษาให้ตรงจุด ตรงนี้ก็จะช่วยให้ทั้งเจ้าของทั้งสัตว์ได้รับ แบบดีต่อใจเจ้าของก็ไม่เครียดมาก เพราะว่าเข้าใจในเรื่องของอายุ
ค่ะ
สำหรับสัตว์ก็ไม่เครียด เพราะว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรที่เป็นการบังคับเขามาก ซึ่งบางทีอาจจะเป็นการเพิ่มความเจ็บปวดให้เขาก็ได้ในเรื่องของการรักษา ไม่ฉะนั้นการรักษาของเราก็จะดูแลตามสภาพของสัตว์แต่ละตัวตัวว่าเหมาะกับชนิดไหน การรักษาแบบไหนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเจ้าของขอบคุณอันยองขอบคุณคุณหมอปาล์มนะคะ สวัสดีค่ะ